สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนสวัสดีนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มี ตำแตง ตำแตงใส่เส้นนะคะ นี่เป็นเส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็มีหอยแมลงภู่ค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย เอาเด็กๆเข้านอนแล้ว แล้วก็ พาชัยนาออกไปข้างนอกแล้วนะคะ พี่น้องคะสวัสดีเด้อค่ะน้องแม่ต่ายกลับไทยแล้วค่ะ แม่ต่ายก็จะนอนอยู่บ้านน้องเนาะค่ะเนาะ นอนบ้านน้องบ้านแม่เนี่ยแหละค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าก็จะได้มาดูแลบ้านทางนี้พร้อม แล้วก็ บางวันก็จะไปบ้านเจ้าของพร้อมนะคะ แล้วก็ ชัยนาก็จะได้เขาเรียกว่าอย่างไร จะบ่ได้คิดถึงแล้วก็จะบ่ได้ เพราะว่าถ้า เพราะแม่ต่ายจะอยู่นำชัยนาตลอดนั่นแหละค่ะพี่น้อง ถึงว่าแม่ต่ายจะอยู่บ้านหลังนี้ หรือว่าแม่ต่ายจะกลับไปอยู่บ้านแม่ต่ายเอง แม่ต่ายก็ต้องเป็นคนดูแลชัยนานะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาบ่อยู่ค่ะ เจ้าของเขากลับเมืองไทยนะคะ อร่อย อันนี้ เขาเรียกหยัง หอยแม่ต่ายเอามาแต่บ้านแม่ต่าย แล้วก็แตง เอาเครื่องปรุงมาตำพี้ค่ะพี่น้องมาตำอยู่นี่ พริกนี่มี พริกอยู่บ้านแม่เผ็ดเผ็ดพี่น้อง เด็กๆเป็นไข้นะคะ เด็กๆเป็นไข้ ทั้งสองคนเลยแม่ต่ายก็ติดหวัดนำลูก <coughs> โอ้ย เลยว่า ตามจริงแม่ต่ายจะเอาชัยนาไปเลี้ยงอยู่บ้านเจ้าของ เลยว่า แม่ต่ายจะดึงทั้งสายนำชัยนาทั้งเด็กน้อยสองคนทั้งต้องแบก อาหารชัยนาไปพร้อมแม่นบ่ล่ะค่ะ เลยทั้งเสื้อผงเสื้อผ้าอิหยังก็ว่ากันไป จะแบกกลับไปกลับมาแม่ต่ายก็เลยว่าเออ นอนอยู่นี่ไปเลย เพราะว่าแม่ต่ายก็ตัดสินใจเอาเองอิหยังจั่งซี้เพราะว่าเราก็มีกุญแจอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้อง ว่าจะนอนอยู่ เพราะว่า ว่าจะนอนอยู่นี่ล่ะ แต่บัดที่นี่มันน่าจะ <coughs> บ่ค่อยมีเวลามาลงคลิปยาวแน่จังซี่นะ แต่ก็จะอาจจะลงเน้นด้วยคลิปสั้นนะคะเพราะพี่น้องคะ มาตามสะดวกเนาะค่ะเนาะแซ่บๆนำกันค่ะ พอพริกกันหน่อย ก็จะทำทุกอย่างวิถีชีวิตประจำวัน แต่จะมาทำที่บ้านหลังนี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็กลับไปทำที่บ้านตัวเอง แต่ แม่ต่ายจะบอกกลับไปกลับมา มื้อนี้เรามื้ออื่นจังซี่นะ อาจจะอยู่นี่3 วัน อาจจะไปดูบ้านเจ้าของอยู่โน่น วันสองวันนะต้องมาอยู่หม่องนี้จังซี่ แต่เด็กน้อยก็คิดฮอดของเล่นเจ้าของอะพี่น้องอยู่นี่มันบ่ค่อยมีของเล่นค่ะก็ พาออกไปเล่นข้างนอกเอา มื้อใดก็ พากลับไปนอนที่บ้านก็เอาไชน่าไปนอนที่บ้านนำ อันนี้ก็ส่ำว่าบ้านไชน่าเนาะ จะได้ <coughs> ไชน่าก็จะได้คุ้นเคย แต่ถามเด็กน้อยอยู่ เฮานอนนี่เนาะลูกเนาะ น่าเป็นไข้ต้อง กลับไปกลับมา เลยว่าโอเคว่าค่ะนอนนี่ก็ได้ว่าค่ะ แต่เขาคิดฮอดของเล่นของเขา คิดฮอด ที่นอนเขาอย่างซี้เนาะเด็กน้อยเนาะ เฮาผู้ใหญ่ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกลูก จั่งใดแม่ก็อยู่นำอยู่แล้วจั่งซี้นะ ส่วนน้องก็ไปแล้ว ไปเมืองไทยแล้ว อร่อย หนูหิวก็บ่จัก นี่มันก็จะ <coughs> ขาดของแน่ เดี๋ยวแม่ต่ายก็ไปซื้อ แต่ว่าซั่นก็ไปเอากับข้าวอยู่บ้านมา มาทำกินอยู่นี่ ก็ค่อยว่ากันค่ะพี่น้อง ชีวิตจริง <laughs> เราก็เอาที่เรามี ให้มี คืออย่างแบบ อย่างก็มีน้ำกิน มีที่นอน น้องแม่ต่ายก็ไปกลับเมืองไทยนานแล้วเด้ โอ้ เกือบ 10 ปีพี่น้อง ตั้งแต่นางอายุ 10 กว่าๆ พี่น้อง แล้วเพิ่นไปคนเดียวพร้อม ครั้งแรกที่เพิ่นไปคนเดียวพร้อม แต่สมัยนี้มันทันสมัยเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เบ้ย เฮ็ดงานแล้วเพิ่นจะขึ้นเครื่องไปเลย คักเผ็ดแน่ ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แม่ต่ายไปแล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ บ๊ายบายเด้อ สวัสดีค่ะ